ขอบคุณค่ะ <laughs> เมื่อกี้พี่สาบอกว่าเดี๋ยวเปรยเป็นน้ำจิ้มไว้แค่นี้ แล้วมันจะหมดกี่โมงแล้วน้ำจิ้มมาตอน 3 ทุ่มอ่ะ <laughs> เซลเซล โอเค เมื่อกี้ตี้พูดถึงตอนแชร์ก่อนหน้านี้เนาะตี้พูดถึง ความทรงจำในสมอง กับความทรงจำที่ร่างกาย ในแบบที่มันสามารถที่จะแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะที่จะจำ Data ทั้งหมดแต่ที่มันบันทึกผ่านร่างกายอะไรเงี้ยมันเลยมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผุดขึ้นมา อันนี้มันเป็นเสียงตะโกนผ่านร่างกาย คือตั้งแต่เด็กๆเนี่ย โบวี่จะเป็นเหมือนคนที่เกิดมาก็ ต่างจากคนอื่นไปเลย ต่างจากคนจากสิ่งแวดล้อมของตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนมัธยมต้นน่ะ มันมีอุบัติเหตุ ร้ายแรงเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ แล้วก็มีคนตายคนหนึ่ง แล้วก็ บาดเจ็บสาหัสอะจนเหมือนตอนเนี้ยเขายังมีชีวิตอยู่นะ แต่เขาเหมือนแบบสมองเขาไม่สามารถที่จะทำงานได้ปกติอะไรเงี้ย แล้วก็แบบมีคนแบบที่แบบแขนหักขาหักอะไรเงี้ย มีโบวี่กับเพื่อนอีกคนนึงที่ทางร่างกายอ่ะไม่ได้เป็นอะไร แต่โบวี่อ่ะก็คือช่วงนั้นอ่ะ ช่วงที่ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุจนถึงแบบใน 24 ชั่วโมงอ่ะ ความทรงจำช่วงนั้นน่ะมันหายไปเลย มันหายไปเลย แต่ว่ามันมีความทรงจำอื่นมาแทนช่วงที่มันมีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนตอนนั้นเหมือนเราหลับ แล้วก็ฝัน แล้วก็มีความในความฝันนะมันมีเรื่องราว แต่ว่าเหมือนเพื่อนเขาก็เล่าอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบก็ใช้เหมือนแบบ เป็นคนที่เหมือนตกใจอ่ะแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ เดินไปเดินมาในโรงพยาบาลนั่งคุยมานั่งคุยกับเขาเหมือนบางทีก็มานั่งคุยกับเพื่อนที่กำลังแอดมิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อก็เหมือนแบบโทรมาที่โรงพยาบาลแบบโอเคไหมให้ไปรับหรือเปล่าแล้วก็บอกไม่ต้องพรุ่งนี้ก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งพวกนั้นอ่ะเหมือนเราจำไม่ได้เลย แต่ว่าพอมันมีความทรงจำอื่นเข้ามาแทน แล้วก็คือตอนนั้นก็รักษาตาม process เนาะไปสแกนสมองนู่นนี่นั่น เพราะว่าเหมือนกลับมาแล้วก็จำอะไรไม่ได้ แต่ไม่ได้เล่าว่าสิ่งที่มันมาสิ่งที่จำได้มันคืออะไร ไม่ได้เล่าให้คนอื่นให้พ่อให้แม่ฟัง เพราะว่าเหมือนเขารู้แล้วว่าแบบเราไม่ค่อยเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากเล่า แล้วก็สิ่งที่มันมาพร้อมกับความทรงจำมันคือ ปฏิกิริยาทางร่างกาย พอไปเช็คสมองเสร็จปุ๊บ ก็ไปเช็คหัวใจเพราะว่าหมอสมองเขาบอกว่าก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะ แล้วมีอะไรเจ็บตรงไหนอีกไหมอะไรเงี้ยแล้วโบวี่ก็บอกว่าเจ็บตรงหัวใจ แล้วเขาก็เหมือนดูแผลตรงหน้าอกอะไรก็ไม่มีแล้วโบวี่ก็ไม่สามารถอธิบายความเจ็บได้แล้วโบวี่ก็บอกเขาว่า มันเจ็บเหมือนถูกเลเซอร์ยิงที่หัวใจ หมอก็บอกว่าให้ไปเช็คสมองอีกทีนึง <laughs> หมอให้ไปเช็คสมองอีกทีนึงแล้วก็ไปให้กับหมอหัวใจอะไรเงี้ยหมอหัวซึ่งทั้งสองก็ไม่เจออะไรอะไรเงี้ยแล้วมันก็ ได้ยินเสียงแม่คุยกับน้าว่า คือ รู้สึกเป็นห่วงว่าปกติก็ไม่เหมือนใครอยู่แล้ว <laughs> อันนี้คือเสียงที่ได้ยินแม่คุยกับน้าอะไรเงี้ยแล้วพอความเจ็บนั้นอ่ะมันก็อยู่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนมันมีช่วงนึงที่ไม่สามารถนอนตะแคงซ้ายได้ พอนอนตะแคงซ้ายได้มันเหมือนนอนทับหัวใจตัวเองอ่ะมันไม่ได้เจ็บที่เนื้อตรงนี้นะมันเจ็บเหมือนแบบ เหมือนมันถูกแบบมัน energy อะไรบางอย่างที่มันแทงเข้ามาในหัวใจอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนเราก็เล่าให้แม่ฟังว่าแบบตรงหัวใจเนี่ยมันยังไม่หายนะ คือทางจังหวัดน่านเนี่ยเขาก็จะมีแบบ ทางหมู่บ้านของโบวี่มันแบบมันอยู่ในป่าในเขาเขาก็จะเชื่อในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร ผีทำร้ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสุดท้ายตัดจบคือ แม่บอกว่ามันเป็นโรคเวรโรคกรรม แล้วเราก็ถามว่า แล้วโรคเวรโรคกรรมเนี่ยมันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยคือแต่จำไม่ได้นะว่าแม่อธิบายว่าอะไรก็พาไปวัดไปอะไรมันมีครั้งหนึ่งที่ไปวัดแล้วก็โบวี่ก็ถามว่า แล้วให้ไหว้ปูนทำไมเห <laughs> มือนปูนปั้นอะอะไรเงี้ยก็ถามแม่แล้วมาให้ไหว้ปูนทำไมอะไรเงี้ยแม่เขาก็เหมือนแบบหยิกอะว่าแบบพูดแบบนี้ไม่ได้เขาคือพระพุทธเจ้า แล้วก็มองไปนี่พระพุทธเจ้าทำไมเขา คือความแบบไม่รู้เรื่องอะเนาะแบบ ทำไมเขาไม่ขยับล่ะเขา นี่มันคือปูนนะแม่อะไรประมาณเนี้ย แต่เราก็แบบในใจเราก็ไม่ได้เถียงอะไรพอผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย พอมารู้จักกระบวนการเมตาเซน คือโบเวียชอบตั้งคำถามอย่างแบบเวรกรรมมันคืออะไรแล้วพระพุทธเจ้ามากราบไหว้ทำไมอะไรประมาณเนี้ยมันแล้วก็เลยตั้งคำถามว่า เนี่ยสิ่งเนี้ยมันมาเพื่ออะไรแล้วภาพที่มันมาแทนความทรงจำตอนนั้นมันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยก็คือ ไม่ได้คำตอบทันทีนะตอนที่เรียนตอนนั้นมันเป็น feeling side ตอนแรกๆเราไม่รู้ว่า โฟลว์แบบไหนที่มันจะพาเราเดินทางได้ อะไรเงี้ยก็คือมันก็จะได้เป็นจิ๊กซอว์มาทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ย พอมารู้ว่าอ๋อ มันเหมือนมันค่อยๆต่อภาพมาเรื่อยๆอ๋อสิ่งเนี้ย คือทำสิ่งนี้ แล้วสิ่งเนี้ยมันเป็นพันธสัญญาที่มาบอกที่มาตะโกนบอกว่าความเจ็บปวดอันเนี้ยมันคือสิ่งที่โบวี่ต้องรับผิดชอบมันอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะไม่หายไปด้วย ทุกวันนี้มันก็ยังไม่หายไปนะ มันยังมาอยู่เสมอเสมออะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันมาแบบว่า มันมาย้ำเตือนให้เรารู้ว่า นี่คือความรับผิดชอบของเธออะไรเงี้ยแล้ว การที่โบวี่ตั้งใจ เหมือนตั้งใจยกระดับจิตของตัวเองอะตั้งใจทำ feeling sight ตั้งใจทำ meta sense ตั้งใจทำในหน้าที่ที่ เป็นหน้าที่ในเชิงจิตวิญญาณ มันคือทั้งความรับผิดชอบ ต่อความเจ็บปวดนี้คือไม่ได้กลัวว่ามันจะไม่ว่ามันจะเจ็บปวดนะแต่มันเหมือนแบบมันรู้ว่า มันคือความรับผิดชอบ ที่เราเต็มใจที่จะทำและมันเป็นการเยียวยาตัวเองด้วยอะไรเงี้ยเป็นความเยียวยาความเจ็บปวดอันนี้อะไรเงี้ย แล้วมันเป็นการเอาออก มันเป็นการเอามันเอาเหมือนศักยภาพจากข้างในของเราออกมาอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ย ต้องขอบคุณการแชร์ของทุกคนมากเลยนะโบวี่รู้สึกว่าโบวี่ไม่คิดว่าโบวี่จะเล่าเรื่องเนี้ยให้ใครฟังเลยโบวี่รู้สึกว่า มันอยู่กับโบวี่เนี่ย มันปลอดภัย มันมีเหมือนแบบด้วยความที่ แม้กระทั่งพ่อแม่เรายังไม่สามารถที่จะเล่าประสบการณ์ตั้งแต่ตอนเด็กที่เราเจอให้คือมันไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้อะไรเงี้ยโบวี่เลย ส่วนใหญ่เลยจะเก็บไว้กับตัวเองเพราะโบวี่รู้สึกว่ามันปลอดภัยมากกว่ามันไม่ได้ทำให้โบวี่แตกต่างจากคนอื่นมากไปกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วทุกๆครั้งที่มีใครพูดว่าแบบ รู้สึกว่ามีคำถามตั้งแต่เด็ก รู้สึกว่าตัวเองแตกต่างจากคนอื่นตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย โบวี่ไม่ค่อยได้แสดงตัวนะแต่แค่โบวี่รู้สึกว่าโบวี่ส่งความรู้สึกไปให้เขาว่าแบบ มันปลอดภัยนะที่จะแตกต่าง มีชั้นที่แตกต่างกับเหมือนเธออยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้โบวี่รู้สึกว่าแบบโบวี่ขอบคุณความแตกต่างนั้นนะที่มันทำและขอบคุณที่ โบวี่เก็บมันไว้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันทำมันให้โบวี่ได้ทำงานกับตัวเองอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยมันเหมือนตอนหลายๆครั้งเหมือนตอนเด็กๆเราไม่รู้เรื่องนี้เราจะรู้สึกว่าแบบ เราแบกรับ หรือเราอิกนอกับเสียงที่มันตะโกนมาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้โบวี่รู้สึกว่ามัน และโบวี่เห็นความรู้สึกปลอดภัยของจากหลายๆคนน่ะว่าเฮ้ยแบบอย่างตี้ที่เพิ่งมาเจอกันอะไรเงี้ยอย่างพี่โออย่างพี่จุ๋มอย่างเบลล่าอะไรเงี้ย ที่คนใหม่ๆที่แชร์อย่างก้อนหินอะไรเงี้ยโบวี่รู้สึกว่าแบบเขารู้สึกปลอดภัยอ่ะ ก็เลยแบบอยากให้ตัวเองรู้สึกไม่ใช่ไม่รู้สึกปลอดภัยนะแต่เรื่องที่มันเก็บเอาไว้โบวี่รู้สึกว่าแบบ มันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน กับบางคนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ กระโดดลงขอบคุณค่ะ